การสักลายมือแต่ว่ากลัวเจ็บนะคะ ในคลิปนี้อาจารย์แม่หมอณัชชาจะมาบอกทุกคนนะคะว่าการสักลายมือนั้นจริงๆแล้วเจ็บไหม จริงๆแล้วการสักลายมือเนาะมันคือเป็นการเอาเข็มทิ่มบนเนื้อของเราเนาะมันก็จะมีเจ็บบ้าง แม้ว่าจะใส่ยาชาให้ จะบอกว่าไม่เจ็บเลยก็ไม่ใช่ แต่ว่ามันเป็นการเจ็บที่ทนได้แหละนะ แต่สำหรับคนที่กลัวเข็ม แต่อยากรวย อยากถูกหวย อยากค้าขายดี อยากมีกำไรเยอะๆ อยากทำการค้าการขายสะดวกราบรื่น มีลูกค้ามา อ่า เป็นลูกค้าของเราอยู่เนืองๆนะคะ ก็ต้องยอมทนนะคะ กับความกลัว วิธีแก้ไขนะคะ ไม่ต้องมองเข็มค่ะนะคะ ไม่ต้องมองเข็มขณะสัก ให้มองไปทางอื่น แล้วก็ให้ท่องอย่างเดียวว่า รวยรวยรวย แล้วก็ไม่ต้องจินตนาการนะว่าเข็มมันจะลงบนฝ่ามือเราตอนไหน เพราะฉะนั้นทุกคนนะคะที่มา อ่า รับการ อ่า สักกับอาจารย์แม่หมอณัชชาเนี่ยนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าเฮงปังทุกคนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าโชคลาภแบบฟลุกๆนะคะ ใครที่อยากค้าขายดีมีกำไร อยากจะมีโชคมีลาภ แต่ว่าเส้นโชคของเราบนฝ่ามือมันไม่มี อยากเดินทางไปไหนต่อไหน ค้าขายได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่จำเป็นต้องไปหาคนที่พื้นที่ให้มาเป็นตัวเชื่อมโยง เราไปทางไหนสามารถค้าขายได้ จะไปถิ่นไหนทางไหนค้าขายได้มีกำไรเนาะนะคะ ก็มานะคะ มาหาอาจารย์แม่หมอณัชชา อาจารย์แม่หมอณัชชานะคะ อยู่ที่ อ่า กทมหนองแขมนี่เองนะคะ สนใจนะคะ ก็เรียกว่าสามารถที่จะทักมาทางโปรไฟล์ได้เลยนะคะ การสักลายมือมีใครบ้างที่ควรสักนะคะ โดยเบื้องต้นเลยนะคะ ส่วนใหญ่เท่าที่แม่หมอได้ดูเนาะ อ่า เส้นโชคมันไม่ถึงเส้นหัวใจ ถ้าใครที่เส้นโชคไม่ถึงเส้นหัวใจหรือไม่มีเส้นโชคก็คือรักษาทรัพย์ไม่ได้ คำว่าทรัพย์ณที่นี้ก็หมายถึง อ่า ที่บ้านที่อยู่อาศัยทรัพย์สินเงินทองที่เราหามาได้ มีโอกาสถูกหลอกถูกโกงนะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณนี้นะคะ เส้นโชคไม่ถึงเส้นหัวใจ ถูกหลอกถูกโกงกันทุกคนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นการสักคือเป็นการเติมนะคะ เติมเต็มเส้นที่บกพร่อง ให้เติมเต็มให้รักษาทรัพย์ได้ ให้มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่เจริญก้าวหน้ารุ่งเรืองยิ่งขึ้น ใครอยากจะสัก อ่า เพื่อเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ก็สามารถสักได้ บางคนทำงานมาทั้งชีวิตเลย แต่ว่า อ่า ตำแหน่งยังอยู่คงเดิมคงที่ไม่มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง นั่นก็หมายถึงว่าคุณไม่มีเส้นอาทิตย์นั่นเองนะคะ ก็สามารถที่จะมารับการ